สวัสดีครับ วันนี้ไม่ได้พามาดูรถดำนะครับ จะพามาดูน้ำ ใน แม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณ ตัวจังหวัดอ่างทองนะครับ ไหลแรงมากครับพี่น้องไหลแรงมาก ตอนนี้ระดับน้ำที่ผมดูนะ มันใช่แบบนี้ไหมที่ผม เท่าไหร่นะ8 เมตร 80ใช่ไหมครับเนี่ย หรือยังไง ก็ วันนี้นะครับวันนี้ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้มีเหตุ เรือลากจูง ล่มนะครับ ก็แสดงความเสียใจด้วยเนาะ แต่น้ำเยอะจริงครับน้ำเยอะจริง บริเวณด้านข้างนั้นก็มี คนมา ตีเบ็ดระแวงเลยครับวัดเบ็ดระแวง โน่นนะหลังคา โบสถ์นั่นก็ วัดต้นสนครับ วัดต้นสนนะ โอ้น้ำโคตรแรงเลยครับ ตรงนี้ผมอยู่นี่ก็บริเวณหน้าศาลากลางนะครับ จังหวัดอ่างทองนะฮะ ตอนนี้เขาก็มีการมันย้อนแสงนะพี่น้อง มีการ ดูดน้ำนะระบายที่ว่า มัน อะไรอะเขาเรียกอะไร มันทะลักเข้ามานะแต่ว่ามันยังไม่พ้นมันยังไม่ล้น barrier นะครับ ก็เหลืออีกประมาณ 1 เมตรนะ barrier นะฮะ เนี่ยนะครับ barrier นะครับ ก็พูดง่ายๆเหลือประมาณ1 เมตรถึงขอบบนนะ นึกไม่ออกเลยนะว่า มวลน้ำทั้งหมดเนี่ยมันจะไปอยู่ตรงไหน เพราะตั้งแต่ อยุธยาลงไปนี้ก็ไม่มีเขื่อนกักเก็บไม่มีอะไรแล้วครับมันก็ใช่ไหม มันก็ไหลยาวไปโน่นแล้ว ออก ทะเลเลยแล้ว ถ้าสมมุติว่า น้ำทะเลมันหนุนแล้วครับ กรุงเทพจะ เหลือไหมสวดมนต์เนี่ยฮะ ประยุทธ์บอกว่า ลุงตู่บอก ให้สวดมนต์ สะพานที่เห็นนี่ก็เป็นสะพานข้ามแม่น้ำนะครับของตัวจังหวัดอ่างทองนะ ฝั่งโน้นเป็นตลาดครับ ตลาดปลาตลาดผัก ตลาดขนส่งผลไม้นะ เมื่อน้ำท่วมปี54นี่ได้ข่าวว่าตัวจังหวัดอ่างทองนี่ไม่ท่วมอยู่จังหวัดเดียวเนี่ย เขากั้นได้ดีมากเลย ดูฮะพี่น้องผมจะซูมให้นะกระแสน้ำโหแรงมาก ว้ายน่ากลัวครับ น่ากลัวน่ากลัว วันนี้เรามา เจอกันสั้นๆครับเดี๋ยวเราไปดูกันคลิปต่อไปครับ